ท่านจะดูรางหญ้านะครับ ตอนที่ทำคอกล่าสุดที่โคกมะงอย ก็ทำไว้ที่ประมาณแปดสิบเซนทำไว้ที่ประมาณแปดสิบเซนความสูงก็จะเท่าๆกันนี่แหละครับความสูง ความกว้างนี่ประมาณแปดสิบเซน ผมก็ว่าคอกคอกมันกว้างแล้ว อ่าเมื่อมาเลี้ยงจริงๆแล้วนี่มันก็ดึงหญ้านะครับดึงหญ้าออกไปหล่น แล้วก็สลัดสะบัดบ้างมันก็หล่น เพราะฉะนั้นมาทำตรงนี้ช่างเป้าผมผมบอกว่าให้ทำเอาเม็ดหนึ่งนะเป้า เวลามันทำให้จริงๆประมาณเม็ดยี่สิบ มันก็เลยได้กว้าง รางหญ้ากว้างมันเกิดประโยชน์คือหญ้าไม่หล่นไม่หก เห็นไหมครับไม่หล่นเลยเวลามันกินก็ยื้อ ยื้อเข้ามากินด้านใน นี่ประโยชน์ของความได้ได้ประโยชน์จากการทำรางหญ้ากว้างๆไม่ต้องสูง สูงไปก็ไม่เกิดประโยชน์ก็ไม้แผ่นหนึ่งไม้ประมาณหน้าแปด หน้าแปดแผ่นหนึ่งตีรอบนะความกว้างนี่ต้องประมาณเมตรยี่สิบ กว้างเท่าไหร่ยิ่งดีแต่แต่กว้างมากแล้วก็เก็บยากก็เลยประมาณนี้น่าจะดีงั้นคอกนี้วางแผนไว้ให้ลงตัวกับตนเอง นะครับเราจะไม่ลำบากในการเก็บการกวาด การรักษาอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นความกว้างของรางหญ้าดี แต่ก่อนใช่ไหมครับท่านจะเห็นคอกจูดี้ฮะ ดูที่คอกจูดี้นะครับ คอกจูดี้ ทำไว้สามล็อก ทำไว้สามล็อก แล้วมันกว้างเกินไป มันกว้างเกินไปเวลางัว มันเข้ามาหากินมันก็จะชนกันได้ ยื้ออาหารแย่งอาหารกันได้ก็เลยให้ทำสี่ล็อก ทุกคอกเลยสี่ล็อกหมดเลยอันนี้คอกนี้เขาทำก่อน ทำก่อนแต่ช่างเป้าทำแล้วก็เลยไม่ให้เขาปรับ ให้ปรับให้อยู่อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นแต่ละล็อกจะเป็นแต่ละคอกจะเป็นสี่ล็อกเวลามันกินเข้ามามันก็จะได้ไม่แย่งกันเผื่อเอาไว้ทำหลายหลายตัวนะครับความกว้างแล้วก็สี่ล็อก อันนี้ประโยชน์นะประโยชน์ของการทำทำคอก นะครับ